Like the wind, her body flows. Down the stairs now, here she comes. I didn't know.
วันนี้จะไปดูซากุระทั้งวันนะคะ ซื้อทัวร์กับKKday นะคะ นัดเจอกันตรงนี้นะที่มีป้ายรูปปูอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าแบบซื้อ day trip อะไรอย่างงี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอกับกรุ๊ปทัวร์แล้ว เดี๋ยวไปกันนะคะ
เริ่มออกเดินทางกันจากโอซาก้านะคะ ไปที่แรกจะไปที่เมือง Uji Kyoto นะคะ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับ
好，我锁紧看看应该就好了。好。
ชาเขียวนะ เราซื้อ day trip มากับแอป KKday นะคะ เพื่อนร่วมทริปส่วนมากก็จะเป็นคนจีนนะ ไกด์ก็จะเป็นคนจีนนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ติดอะไรนะ คือเขาก็บริการดีอะไรอย่างนี้นะคะ รถก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Uji นะคะ
哦，没有关系。如果你想要拍那个很集中的。
ที่แรกที่เรามานะคะ ก็จะเป็นวัด Byodoin ค่ะ คือเขาก็จะมีเวลาให้เราอยู่ตรงที่เมือง Uji ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวเดินเล่นกัน ช่วงนี้เป็นช่วง full bloom นะคะ ซากุระสวยมากๆเลยอะเดินไปดูตัววัดกันนะคะ วัดนี้นี่เป็นไฮไลท์ของเมืองนี้เลยนะ เพราะว่าตัววัดนี้เนี่ยคืออยู่บนหลังของเหรียญ10 เยนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเหรียญ10 เยนมาเทียบให้ดูนะ background เป็นวัดแล้วก็แบบดอกไม้มีซากุระคือสวยงามมากๆเลยนะคะ สามารถเข้าไปไหว้ข้างในได้ด้วยนะ เดินเพลินมากเลยนะคะ พอมีซากุระคือทุกอย่างมันแบบดูสวยไปหมดเลยนะคะ ถ่ายรูปเพลินมาก วัดก็สวยนะคะ บรรยากาศดี แอบถ่ายข้างในมาให้ดูนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครชอบซากุระนะมาแบบช่วง full bloom คือเป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยอะ ที่วัด Byodoin นี้ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ แล้วก็ hall ตรงนี้นะคะ เรียกว่า Phoenix Hall นะคะ ก็คือจะเป็นอันเดียวกันกับที่อยู่บนเหรียญ10 เยนนะคะ ยิ่งตัววัดสะท้อนกับน้ำคือสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ในบริเวณนี้ก็มีต้นซากุระหลายต้นนะ คนก็แบบไม่ได้แน่นมากนะคะ อากาศดีมากๆ happy สุดๆเลย เทียบไปดูนะคะกับเหรียญ10 เยนค่ะ เป็นจุดที่ต้องมาถ่ายรูปนะ ซากุระที่นี่สวยมากเลยนะคะ คืออาจจะไม่ได้แบบแน่นมาก แต่ว่าแบบอยู่ในจุดที่มันสวยอะ เดี๋ยวต้องทำเวลากันนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีเวลาอยู่ใน area นี้ประมาณ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวมีหลายจุดที่อยากไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามาเมือง Uji นี่เราว่า 2 ชั่วโมงไม่พอนะ ต้องแบบอาจจะแบบครึ่งวันวันหนึ่งไปเลยนะคะ ยิ่งช่วงซากุระคืออยากเห็นตรงไหนก็แบบอยากถ่ายรูปนึกออกปะ สวยมากซากุระคือแบบฟูฟูสุดๆนะคะ full bloom สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่มีขายพวกชาเขียวต่างๆนะคะ ชาเขียวไอติม แล้วก็ของฝากที่ระลึกต่างๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปเร็วๆก่อนนะคะ เพราะว่ามีที่ที่อยากไป แต่ว่าต้องเดินเหมือนข้ามฝั่งแม่น้ำไปนะคะ อยากจะไปดูเป็น แกลเลอรี่ที่ขายแบบเซรามิกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวข้ามสะพานนี้กันไปก่อนนะคะ ระหว่างทางสองฝั่งก็คือมีซากุระขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ สวยมากเลย อยากมีเวลาเยอะๆ จะได้แบบค่อยๆเดินชิลดูนู่นดูนี่นะคะ ตอนเย็นๆน่าจะมีแบบของขายให้กินอะไรอย่างงี้ด้วยนะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ยังมีวัดอีกนะ แต่ว่าเราแบบกลัวเวลาไม่พอก็เลยไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวจะไปที่แกลเลอรี่ขายเซรามิกเลยนะคะ ร้านนี้น่าจะเห็นมาจากหนังสือพรีเมียมนะคะ แล้วก็เลยติดตาม Instagram เขามานานแล้ว ของดูน่ารักน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน เป็นพวกแบบชามถ้วยเล็กๆ แก้วน้ำชาแจกันอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ ถ้วยน้ำจิ้มถ้วยแบบสาเกอะไรอย่างนี้ ร้านก็จัดสวยงามน่ารักมากเลย แล้วพอมองออกไปด้านนอกนะคะ ก็มีแบบต้นซากุระอยู่ด้านนอก มาช่วงนี้คือเป็นอะไรที่ฟินจริงๆเลยนะคะ full bloom สวยงาม แฮปปี้มากๆค่ะบอกเลย จริงๆคืออยากมีเวลาอยู่นานกว่านี้นะคะ อยากจะแบบนั่งชิลสั่งอะไรมากินจิบชาอะไรแบบนี้นะ แต่พอเรามากับเหมือนเป็นทัวร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ day trip มันก็จะแบบ เร่งๆนิดนึงอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบนั่งแช่นั่งชิลอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาอีกนะที่นี่ชอบ ดอกอะไรไม่รู้อะ ดอกใหญ่ดีน่ารักสวย
สวยมากเลยอะ อยากอยู่นานๆกว่านี้
คือที่นี่ตลอดเส้นทางเขาจะมีซากุระขึ้นเป็นแบบจุดๆหย่อมๆเต็มไปหมดเลยนะคะ คือมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นหนาแน่นติดกันเยอะๆอะไรเงี้ย แต่คือมันก็มีทั่วไปหมดเลยอะ แล้วก็คนไม่แน่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามาแล้วมีเวลาอย่างเงี้ย คือสามารถแบบ ไปนั่งชิลๆใต้ต้นไม้ชม บรรยากาศแม่น้ำอะไรอย่างงี้ได้ คือจะแบบฟินมากเลยนะคะ นี่ลองสังเกตดูคือคนน้อยมากอะ สามารถแบบหาจุดถ่ายซากุระได้สวยงามแน่นอน ถ้าเกิดเราเป็นสายถ่ายรูปนะคะ มีให้นั่งเรือด้วยนะ อยากนั่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเวลานะคะ ไม่เป็นไร เราดูไว้ก่อนว่าที่นี่คือชอบนะคะ รู้สึกประทับใจ มุมที่เห็นนี้ตรงตึกด้านซ้ายนี่รู้สึกว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ถ้าเกิดเราไปนั่งข้างในนี่น่าจะฟินมากเลยนะคะเพื่อนๆ
อีกครึ่งชั่วโมงต้องกลับไปขึ้นรถแล้วนะคะ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยอะไม่มีเวลาแบบได้นั่ง <chuckles> นั่งชิล นั่ง hang out นั่งแบบไม่ทำอะไรนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมากเลยอะแถวริมน้ำนะนี่เรายังไม่ได้เดินไปตรงที่เป็นแบบ เหมือนถนนที่เป็นคาเฟชาเขียวเลยนะ คือเดี๋ยวจะรีบเดินไปแถวๆนี้เร็วๆนะคะแล้วก็รีบกลับไปที่รถนะคะ แอบมีความชะโงกทัวร์นิดหน่อยแต่ก็แบบ นะ
ไปเดินดูกันเร็วๆนะคะ เสร็จจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถบัสแล้วก็ไปที่จุดถัดไปนะคะ จุดหน้าก็บอกว่าเด็ดมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะฝากรูปถ่ายซากุระที่เราถ่ายบริเวณแถวๆนี้เอาไว้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไปเจอกันที่สถานที่หน้ากันค่ะ บ๊ายบาย
I know of a place where we can go and roam. Let's take a long close look where no one else can see. In a dream I was made of gold, and I knew just what to say. Let me take you far away, away from here. There's nothing other than the stars above us in a midnight sky. As long as I'm with you, I can do anything. As long as I'm with you, I can do anything. When you're looking for a way to go, won't you reach for my